เส้นทางแรกที่เราเห็นแล้วคือวิ่งไปศาลรัฐธรรมนูญแต่สิ่งที่อาจารย์กำลังจะอธิบายนี่คือเส้นทางที่2
ขณะนี้ปปช.รับเรื่องไว้และพิจารณาและตั้งกรรมการไต่สวนแล้วถามว่าถ้าไต่สวนแล้ว คิดว่าผิดจริยธรรมส่งไปไหนส่งไปศาลฎีกาเที่ยวนี้คนละศาลถ้าปปช.ผนวกเรื่องที่ตอนนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารกำลังจะทำผิดกฎหมายอาญาในหมวดที่3ตั้งแต่มาตรา119ถึงมาตรา227 228อะไรเนี่ยผิดในฐานะความมั่นคงนอกราชอาณาจักร ถ้าโดนตรงนี้ด้วย ก็ไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพร้อมๆกันกับเรื่องจริยธรรมร้ายแรงถ้าศาลเห็นว่าผิดจริง ทีนี้ก็จะมีโทษอาญา ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าคุณลาออก
ครับ
เมื่อไม่มีเหตุที่จะต้องพิจารณาเพราะออกไปแล้วมันก็เท่ากับไม่รู้จะไปถอดถอนใครก็ยก
ฮะ คือกรณีนี้ลาออก
โดน
ก็ยังเดินต่อใช่ไหมฮะคดียังเดินต่อ
ถูกต้อง คดีก็เดินต่อลาออกก็เดินต่อ